ไปย่างไปย้ายสิทะโทษ
บาดนี้แม่นของ
พี่เชี่ยวเฮง
หลวงพี่เก่งคิ้วไปไป
แต่ว่ามัน
ไล่แล้ว
นะฮะ
ลองโทรมัน
จะเฝ้าเฉลย ของข่อยแหม่หัน
มันคือดังจัง
เอ้ามันคือดังยายนางจะโทรหาข่อยซะบ่
แม่น
<laughs>
โทรอีก
เอากราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการจ้า
หลวงพี่เก่งนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี ของครูบาเก่งนะครับ
ครับครูบาเก่งเนาะ
ครูบาเก่งและ
ครูบาเก่ง
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
งวดที่แล้วที่ครูบาไม่ได้มา เพราะว่าครูบาให้ไว้แล้วนะญาติโยมให้ไว้แล้วให้ไว้ก่อนหน้านั้นครูบาเลยไม่ได้มานะครับ ลองย้อนกลับไปดูไอ้คลิปเก่าดูได้นะอ่า
ครูบาเก่งเราให้ตัวใดสามหก
ให้สามหก
ให้สามหก
สามหกกับสามเก้า
จำได้อยู่
เออ
เราให้
แมน
ตัว
อืม
เป็นคิดแต่งี้แต่งี้ในใจ
เบิ่งดูเฮาลืม
เป็นเรื่องคักบ่บาด
ครูบาเก่งเขาเด้อพี่น้องเด้อเราให้สามหกกับสามเก้าไหมเราให้ไว้แล้วแต่ว่า รอบรอบสุดท้ายเราบ่ได้มา
บ่ได้มาให้ไว้ก่อนแล้ว
ครับผม อืม
พี่น้องไปเบิ่งคลิปย้อน
พี่น้องลืม
เบิ่งคลิป
ย้อนหลังเข้าไปเบิ่งนะครับ มาบาดนี้เมื่อนี้นะครับครูบาเก่งนะครับ มาให้ตองวดเด้อพี่น้องบาดนี้
ครูบาเก่งก็ขออนุโมทนากับญาติโยมที่ว่าส่งเงินมาส่งปัจจัยนะมาซื้อผ้าไตรนะญาติโยมขออนุโมทนาสาธุด้วย
ได้จักแต่ละครับครูบา
ได้อยู่หันร่วมแล้วผู้นึงนั่นซื้อไตหนึ่งเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ร่วมกันผู้ละห้าร้อยผู้ละพันก็ดีไตหนึ่งเป็นทั้งหมดสองไต
ครับ
สาธุสาธุ
อนุโมทนาสาธุ
สาธุ
งวดนี้วันที่หนึ่งสิงหาอ่าสิงหาคมหกเจ็ด
ครับ
ครูบาเก่งกับมาให้ก่อนยางละโต
ครับ
ญาติโยมเออยางละโตก่อนให้บนแปดก่อนกับสองเหลือหลักหลักหน่วยเนาะ
เหลือหลักหน่วย
หลักหน่วยยางละโตนั่นล่างก็ให้ศูนย์กับห้าเหลือยางละโตโทรหาครูบาเก่งได้เดี๋ยวครูบาเก่ง
คือให้หลักสิบมาแล้ว
ให้หลักสิบมาแล้วขออนุโมทนาสาธุเด้อกับญาติโยมที่ซอยครูบาเขาจำพรรษาทะเลกาโฮมมีดอกผาไตมันงามโพด
คือบ่โฮมมาเนี่ย
มันงามโพด
บ่
งามโพดแล้ว
โอ้ยได้ส่งไม่บ่เอามาให้เบิ่งมัน
ราคาแพงโพดติ
ราคาแพงจักหน่อยมีผู้ไปลักนี่บาทนี่
เหลี่ยมยุบยุบขึ้นเลย
เหลี่ยมยุบยุบโบกาใส่
งามโพด
เอาอนุโมทนาสาธุกับ เอฟ ซี ผู้เพิ่น
มีศรัทธาเนาะ
ศรัทธานะครับ
ว่ายกตัวอย่างให้จักชุดบ่หลวงพี่
ยกตัวอย่างที่ลืมออกมานำนี่แล้วลืมออกมาไอ้ที่ว่าผ่าไตที่ซื้อแล้วนะนะ
ครับ
เดี๋ยวไอ้ประมาณวันที่ก่อนเลขสิออกเนาะครูบาเซียนมาให้ มาให้อีกเพิ่มอีกอย่างละตัวเด้อแล้วก็เสื้อผ้าไตที่ว่าโยมถวายน่ะมาให้เบิ่งนำ
จ้า
เออเพื่อเพื่อเป็นหลักฐานว่าครูบาเอาเงินไปยังนอกบัดสิว่าแม่นบ่ล่ะบางคนเออบ่ซื้อบ่นำบ่นี่
ครับ มีซื้อเพิ่นบ่ครับ
มีซื้ออยู่แต่ว่าท่านได้ออกน้ำฮอดมือวันที่ก่อนเลขสิออกสิบอกนะไอ้
ครับ
น้ำที่ว่าผู้ถวายดอกเด้อ
ครับ
ญาติโยม
ครับ
เออเพิ่นอาจจะเบิ่งอยู่ในซ่องนี่ก็มีล่ะความหมาย
ครับ
ผู้เจ้าภาพนะที่
เจ้าภาพแมน
ค่ะ
นะนี่ล่ะถ้าสมมุติว่าถ้าเฮาแบบว่าอยากได้หยังแม่นบ่เฮาก็ต้องแบบว่าลงทุนก่อนเนาะญาติโยมเนาะเออเฮาก็ต้องแบบว่า ถวายซอยเพิ่นก่อนเออค่อยเอาน้ำเพิ่นจังซี่มันก็สิมีแบบโชคชะตาเกิดขึ้นมา
ค่ะ
อ่าคันอยากได้ซื่อๆทุกอย่างมันก็มันก็ได้อยู่ก็ให้ได้อยู่แต่ว่ามันก็สิบ่ศักดิ์สิทธิ์เออ มันก็สิบ่มันเป็นเงินของเทวดาเนาะ
ครับ
เทวดาที่ว่าศาสตร์นั้นศาสตร์นี้เฮ็ดไว้แล้วนะปกครองไว้เรียบร้อยแล้วอ่าครูบาให้ไว้เด้อนี่เด้อบนแปดกับสองเหลืออย่างละโต
ลักลักได้ล่ะ
หลักหน่วยเหงือสิบ
ครูบา
ให้หลักสิบเบิดเลยนี่หลักสิบบนกับล่างหลักสิบเหมือน
อืม
หลักสิบทั้งหน่วยทั้งทั้งล่างทั้งบน
แม่น
หลักสิบทั้งบนทั้งล่าง รอหลักหน่วยอย่างเดียว
แม่น
บน สิบ
แล้วก็หลักร้อย
เดี๋ยวเราจะมาเติมตัว
สิมาเติมตัวใต้ให้ก่อนหวยจะออก
เติมให้จักคู่แน่บ่ได้บ่ค่ะ
เติมให้จักคู่บ่อันละตัวก่อนบ่
อันละคู่ก่อน
อันละคู่ก่อนเนาะ
ค่ะ
เป็นตัวอย่างให้ เอฟ ซี ไปหยิบจับ
เอาพ่อเสียดายนี่นะ
อ๋อเอาเติมให้เด้อ
ค่ะค่ะ
อ่าตัวนี้แดดไปก่อนเนาะ
ค่ะ
อ่าตัวนี้แดดไปก่อนเนาะอ่าเหลืออย่างละตัว
อ๋อ
นะ
ก็โอเค
บนแปดศูนย์ล่างศูนย์สองเหลือหาล่างกับบนสอง
แมนครูบาให้บ่หลายดอกให้ซ้ำนี่ล่ะ
จ้ะ
อ่าให้บ่หลาย
งวดก่อนน่ะสามหกพี่น้องสามหกอย่างว่าตัว
แม่น
เอฟ ซี สิเริ่ม
อันนี้ก็คือว่ามีคนมาบอกหั้นนะเออครูบาว่าอยากได้ตอนนี้นอนเขาเอิ้นว่านอนกระหนำเนาะเป็นกระหนำอยู่ แต่ว่ามันก็ติดกับไปหลังใหญ่หลังใหญ่ท่านได้มีหลังคาก่อเรียบร้อยหมดแล้ว เออครูบาอยู่กับพระอาจารย์เพิ่น
ครับ
แล้วก็อยากอยากซื้อสังกะสีนี่มุงหลังใหญ่ให้เพิ่นนั่นนะญาติโยม
เดี๋ยวเบิ่งให้แม่นำ
อ่า
ทั้งคลิปเด้อถ่ายคลิปนะ
มุง ตอนนี้นอนกระหนำอยู่
ครับ
เดี๋ยวสีม่านทายให้เบิ่งดอกก่อนก่อนมือที่ว่าเลขจะออกน้ำมันนะว่านอนอยู่ลักษณะจังใด
ครับ
เออนอนกระหนำบ่ใหญ่พอได้อยู่พอได้จำพรรษา
ครับ
แต่ว่าข้างข้างที่ว่าครูบานอนน่ะมันเป็นหลังใหญ่อยู่แต่ว่ามันบ่มีหลังคาเออผู้ใดอยากร่มเย็น
ครับ
อยากอยู่เย็นเป็นสุขเอออยากถวายโลซิ่งให้ครูบาเห็นหลังคาจังซี่นะเออครูบาก็อนุโมทนาสาธุนำ
ครับ
มันก็ตกแผ่นบ่แพงหรอกประมาณแผ่นละแผ่นละพันใส่ประมาณสักสามสิบแผ่นได้มั้งเพราะว่าของพุทธมันก็ใหญ่เติบมานะ
ครับ
ญาติโยมพุทธกำลังใหญ่เติบจังหน่อยแผ่นละพันอ่าใส่ประมาณสามสิบแผ่น มาถ้าสมมติว่าถ้าครูบาได้เงินเรียบร้อยปั๊บจากญาติโยมที่ว่ามีความศรัทธากับครูบาเก่งนะ
ครับ
ครูบาก็สิไล่สด ให้ทางช่องรัฐมณีไล่สดแบบว่า มุ่งราคาเรียบร้อยอ่าว่าเอามาเอามาจริงนะนะเฮ็ดจริงนะนะญาติโยม
ครับ
อ่านี่แหละครูบาก็ให้เลขไว้โทรหาครูบาเด้อผู้ใดอยากซอยหลังคาครูบา มุ่งไว้เป็นให้ที่ลมเย็นของทุกๆคนนะศูนย์หกสอง สองศูนย์แปดเก้าหกแปดแปดครูบาเก่งเด้อญาติโยมเด้อ
เก่ง
ค่ะ
ครับ
หมุนมานะจ้ะ
ศูนย์หกสอง
อ่าหมุนไป นี่แหละครูบาเติมให้เรียบร้อยแล้วก็เหลืออย่างละตัวนี่นะ
ค่ะ
แปดศูนย์กับศูนย์สอง
แมน
งวดที่ผ่านมาก็ได้เป็นท่าแม่งท่าแม่งย้ายครู่บาเก่งแล้วให้ตัวใดไว้วะ
อยู่ใส่พวกกระดาษเฮา
ให้ไว้เลย
อืม
มันเสีย
เป็นนั่นเป็นคิดคิดอยู่เอ้า
อืม เออ
อืม
สามเก้ากับสามหกนี่ล่ะ
คุ้นๆอยู่ติ
อืมที่จริงแล้วว่าจะให้เม็ดเดียวสำนี้
ให้ไว้เรียบร้อยแล้ว
เลขบ่หลายตัว
อืม
เลขบ่หลายตัวอันนี้ก็คือว่ากันกันไว้นะนะ
ครับ
เออกันไว้อันละตัวพ่อบ่หลาย
ครับ บนมีแปดศูนย์จับคู่ให้แล้ว ล่างมีศูนย์สองจับคู่ให้แล้ว เหลือแต่สองกับห้าบาทนี่
นี่ละ
ข้างบนเป็นสองข้างล่างเป็นห้าเจ้าคู่ได้ใส่นั่น
สองสิคู่กับหยังติห้าสิคู่กับหยังติ
ครับ ครับ
แมน
ยังปริศนาอยู่สองตัว
ครับ
บน
อ้าว
ยังยางละตัว
หนึ่ง ล่างหนึ่งนะครับ
แต่ว่าเราก็ให้ไว้แล้วล่ะบนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่ง
หายไปแล้ว
ครับ
เนาะจ้ะว่าบนเพิ่นให้มาแปดศูนย์ล่างให้มาศูนย์สองเด้อจ้ะยังอีก
แมน
บนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งครูบาเพิ่นบ่ทันเติมให้นะคะ
เดี๋ยวฮอดมือสิมาเติมให้เด้อก่อนเลขสิออก
จ้ะ คันผู้ใดอยากได้ก้อนบอกค่ะครูบาโทรแม่นบ่จ้ะ
โทรแมนผู้ใดได้ก่อนโทรมาเลยเดี๋ยวครูบา
ค่ะ
จะให้ไว้นะญาติโยม
จัดให้ ค่ะ
ครูบาเขาเว้าบ่ค่อยเก่งดอก อยากอายไลฟ์สด
<laughs>
ว่าได้ถ่ายแผ่น
แมน
หลวงพี่ถ้าถ่ายออกอากาศได้ก็สิดีอยู่
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวงวดสิมานี่ล่ะหามันหามันแบบว่าเต็มเต็มเลยนะครูบาสิเห็นหน้าชัด
บ่
โอ
ๆอ่า แต่ว่าครูบาก็
้สาธุ
ก็คิดว่าก็โอเคอยู่นะ
ครับ
อ่าเด้อญาติโยมเด้อผู้ใดอยากซอยครูบา
จ้า
ครับ
ซอยซื้อไอ้หลังคามุงไว้
หมายเลขโทรตามนี้เนาะหลวงพี่เนาะ
ครับโทรตามนี่โทรมาได้เลย
อ่ะ
นะ
อ่ะถ่ายคลิปจ้ะ
เบิ่งเด้อ ถ่ายไว้
ถ่ายคลิปแล้วนะคะ
ครับ
มันพี่จะมาหลวงพี่ครับ
ตัวเลขก็ได้แล้วนะคะพี่น้อง บนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งบนแปดศูนย์ล่างศูนย์สอง
อืมมื้อนี้เอาเอาสองคู่ไปก่อน
แมน
จ้ะ
เอ่อแปดศูนย์กับศูนย์สองนะครับ ถ้าผู้ใดของใจว่าอยากได้เร็วๆ โทรหาตามเบอร์โทรนั่นแหละครับผมตามนั่นนะครับ ตามนั้นเด้อเอฟซี
สาธุสาธุ
นี่เด้อ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุแล้ว
อ่า
อ่า
ครูบาก็ขอขอบใจทางช่อง YouTube กับช่องไอ้รัฐมณีช่องอิหยังก็
ครับผม
สอพาโชค
สอพระโชคช่องไหนได้แน่นี่
เดลพารวย
อ่า
เฮฮาพารวยครับ
นี่ฮะพารวย
ค่ะ
อ่า
แม่นวล
แล้วก็ขาดบ่ได้นะครับ
จ้ะ
ครูบาก็ขอขอบใจแล้วก็ขอคารวะพระอาจารย์สุเทพนะครับ ที่ให้โอกาสครูบาเก่งมาในมื้อนี้นะครับ
ครับ
อารับพรในญาติโยมเลยมาเท่านี้
เอารับพรด้วยกันเด้อ
อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สา
สาธุ
ธุ